ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับสถานที่จัดชุมนุมขององค์การพิทักษ์สยามนะครับขณะนี้ยังไม่ถึงเวลา 11 นาฬิกาตามที่เป็นเวลาที่พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์บอกว่าถ้าถึง 11 โมงแล้วคนมาน้อยจะยุติการชุมนุมทันทีแต่เราดูจากสภาพของจำนวนคนที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายนะครับก็คิดว่าเมื่อถึงเวลา 11 นาฬิกาเนี่ยการชุมนุมก็คงจะต้องดำเนินต่อไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าในขณะนี้หากประเมินคร่าวๆด้วยสายตาแล้วเนี่ยนะครับก็คาดว่าผู้ชุมนุมนั้นเลยหลัก 20,000 ไปแล้วอย่างแน่นอนนะครับจากข้างหลังนั้นเป็นเวทีนะครับไกลๆนั้นเป็นเวทีใหญ่ของการชุมนุม ข้างหน้าของผมนั้นก็คือจุดที่มีการปะทะกันเมื่อเช้านะครับระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับผู้ชุมนุมที่พยายามจะฝ่าด่านเข้ามาแล้วก็มีการใช้แก๊สน้ำตามีผู้บาดเจ็บไปหลายรายครับ และนี่คือ ปรเมษฐ์ ภู่โตครับ One Rescue TV และตลอดทั้งวันนะครับคุณผู้ชมอย่าเปิดเปลี่ยนช่องไปไหนครับเราจะมีรายงานสดจากสนามข่าวสดจากลานพระบรมรูปทรงม้าโดยทีมงานภาคสนามของเราครับ